สะเทือนใจประชาชนตำรวจปล่อยน้ำท่วมเก๋ง บี เอ็ม ตำรวจรถหลวงประจำตำแหน่งจมมิดทั้งคัน สำนักงานตำรวจภาคห้าปล่อยให้น้ำท่วมรถ บี เอ็ม ตำรวจรถหลวงประจำตำแหน่งมิดคันเผยรถคันนี้เสียค่าซ่อมเป็นแสนต้องจอดรอขายเลยปล่อยเลยตามเลยกรณีเพจชื่อดังกูรู้โรครู้โพสต์ภาพรถยนต์ของตำรวจจอดใต้อาคารปล่อยให้น้ำท่วมมิดคันโดยในเพจดังกล่าวยังระบุข้อความย้ายแต่รถส่วนตัวส่วนรถหลวงไม่ย้ายเสียหายซึ่งภาพและการโพสต์ดังกล่าวสร้างความสะเทือนใจเสียใจอย่างมากกับประชาชนและเพื่อนข้าราชการตำรวจด้วยกัน เมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม หกห้า ผู้สื่อข่าวเดินทางไปยังสำนักงานตำรวจภูธรภาคห้าซึ่งพบว่าถูกน้ำท่วมในพื้นที่ทั้งหมดระดับความสูงของน้ำครึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรมีเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยนปภคอยอำนวยความสะดวกหน้าประตูทางเข้าสำนักงานเพื่อนำอาหารและน้ำและน้ำนำไปส่งตำรวจที่เฝ้าเวรประจำตัวอาคารและเวรรักษาดูแลทรัพย์สินภายในอาคาร ระดับน้ำที่ท่วมสำนักงานตำรวจภูธรภาคห้านั้นเข้าทำความเสียหายให้กับห้องทำงานทั้งกองกำกับการสอบสืบสวน ตัวห้องประชุมอาคารติดลำน้ำปิงและบ้านพักของนายตำรวจภาคห้าทั้งหมดซึ่งปรากฏว่ารถยนต์ทั้งของส่วนตัว และประจำตำแหน่งของนายตำรวจระดับสูงถูกขนย้ายออกจากสำนักงานไปจนหมด ถูกขนย้ายออกจากสำนักงานไปจนหมดแล้วมีแต่รถยนต์ยี่ห้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู ของตำรวจจอดปล่อยให้ท่วมมิดคันที่ด้านหลังอาคารอำนวยการของสำนักงานตำรวจภูธรภาคห้าโดยไม่ได้เคลื่อนย้ายแต่อย่างใด จากการสอบถามตำรวจที่เข้าเวรที่ตัวอาคารกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า ได้คำตอบว่ารถคันนี้เป็นของนายตำรวจของภาคห้าท่านหนึ่ง ท่านใช้รถคันนี้ประจำต่อมารถประจำตำแหน่งคันนี้เสียซึ่งค่าซ่อมประมาณแสนฝ่าบาทจึงจอดไว้บริเวณดังกล่าวเพื่อรอการนำไปซ่อม ปรากฏว่าเกิดน้ำท่วมที่สำนักงานตำรวจภาคห้ารถยนต์ของตำรวจทุกคนที่จอดในภาคห้ารวมทั้งของส่วนตัวและของหลวงถูกขนย้ายออกไปไว้ที่สูงบนถนนมหิดล และจุดที่ปลอดภัยส่วนรถคันที่ถูกน้ำท่วมคันนี้เสีย ทางนายตำรวจก็เลยปล่อยให้จมน้ำเลย และรอเตรียมการจำหน่ายต่อไป เพราะค่าซ่อมเพราะค่าซ่อมเป็นแสนเลยปล่อยเลยตามเลย วันนี้น้ำลดเริ่มเห็นตัวรถบางส่วนเมื่อคืนมิดทั้งคัน ด้านนายตำรวจระดับสูง ท่านหนึ่งของภาคห้าบอกว่ารถยนต์ดังกล่าวก็เป็นรถของหลวงตอนที่น้ำท่วมก็มีเวลาเหลือเฟือที่จะย้ายรถยนต์นำรถยกของภาคห้าของเอกชน มายกก็ได้ไม่น่าปล่อยให้น้ำไหลจนมิดคัน ขนาดนี้ภาษีประชาชนทั้งนั้น ถึงแม้ว่าจะสามารถจำหน่ายได้แต่ในความรู้สึกของประชาชนและตำรวจที่เขารักบ้านเมืองของหลวงควรจะรักษาและดำเนินการดูแลให้ดีที่สุดปล่อยให้น้ำท่วมมิดคันแบบนี้ดูไม่เหมาะสมสภาพรถยังใหม่อยู่เลยเสียดายของก็เป็นอีกหนึ่งภาพนะครับที่บอกได้เลยว่าสะท้อนนะครับสะท้อนความรู้สึกของประชาชนอย่างมากก็คือ รถของหลวงเงินของหลวงทุกอย่างเป็นของหลวงนะครับให้นะครับนายตำรวจระดับสูงนะครับไปใช้เป็นรถประจำตำแหน่งแต่การดูแลรักษาก็อย่างที่เห็นครับคงไม่ต้องพูดอะไรมากวันนี้นะครับสิ่งที่ทุกคนได้เห็นนะครับสิ่งที่ข้าราชการหลายๆคนนะครับที่ดีก็มีเยอะนะครับที่ไม่ดีก็ว่ากันไปนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามันสมควรไหมถึงจะเป็นรถที่รอซ่อมถึงจะเป็นรถที่ที่รอจำหน่ายก็ไม่สมควรที่จะมาปล่อยให้น้ำท่วมแบบนี้ใช่ไหมเพราะรถคันอื่นๆที่เป็นรถของส่วนตัวรถของหลวงคันอื่นทำไมถึงย้ายได้ทำไมรถคันนี้ถึงย้ายไม่ได้ก็อยู่ที่ที่ทุกคนแล้วกันนะครับว่าคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับ